จับปูดำขยำปูนาจับปูมาคว้าปูทะเลสนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนเปลชะโอละเฮนอนเปลหลับไปชะโอละเฮนอนเปลหลับไปจับปูดำขยำปูนาจับปูมาคว้าปูทะเลสนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนเปลชะโอละเฮนอนเปลหลับไปชะโอละเฮนอนเปลหลับไป จับปูดำขยำปูนาจับปูมาคว้าปูทะเลสนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนเปลชะโอละเฮนอนเปลหลับไปชะโอละเฮนอนเปลหลับไปจับปูดำขยำปูนาจับปูมาคว้าปูทะเลสนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนเปลชะโอละเฮนอนเปลหลับไปชะโอละเฮนอนเปลหลับไป ปูดำขยำปูนาจับปูมาคว้าปูทะเลสนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนเปลชะโอละเฮนอนเปลหลับไปชะโอละเฮนอนเปลหลับไปจับปูดำขยำปูนาจับปูมาคว้าปูทะเลสนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนเปลชะโอละเฮนอนเปลหลับไปชะโอละเฮนอนเปลหลับไป